มวล A และ B มีค่า 0.4 และ 0.5 กิโลกรัมตามลำดับ ผูกด้วยเชือกยาวไม่เท่ากัน แกว่งเป็นวงกลมในแนวระดับเดียวกัน ถ้ารัศมีการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของมวล B เป็น 2 เท่าของ A จงหาโอเมก้า B ต่อโอเมก้า A ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยข้อนี้เนี่ย ไม่ให้รูปมาก็วาดรูปก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า เชือกเนี่ยมันยาวไม่เท่ากัน ผูกมวล A กับมวล B เอาไว้ แต่ว่า แกว่งเป็นวงกลมที่มีแนวระดับเดียวกัน การแกว่งเป็นวงกลมข้อนี้เป็นการแกว่งแบบไหนครับ แบบการแกว่งกรวยนั่นเอง การแกว่งวงกลมในแนวระดับ ก็คือการแกว่งกรวยนะครับ สองคำนี้คือคำที่เราสรุปได้ว่ามันเป็นการแกว่งแบบกรวย โดยเป็นกรวยที่มีระดับเป็นระดับเดียวกันด้วย นะครับ มาดูเลย นะครับ ก็จะมีมวล A กับมวล B มวล2อันเนี่ยก็เคลื่อนที่ รอบจุดศูนย์กลาง คือตำแหน่งเนี้ย นะครับ ถ้ามวล A เนี่ยระยะจากจุดศูนย์กลางถึง จุดเนี้ยถึงมวล A เนี่ยเป็น R ระยะตัวเนี้ยเป็น2เท่าใช่ป่ะครับตามที่โจทย์บอกเป็น 2R เขาถามว่าโอเมก้า B เป็นกี่เท่าของโอเมก้า A ถ้าเขาบอกว่า A ตัวเนี้ยเป็น 0.4 กิโลกรัมแล้วก็ B ตัวเนี้ยครับเป็น 0.5 กิโลกรัม โจทย์ข้อนี้ครับเป็นถามว่าโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับ Simple Harmonic ในรูปแบบพิเศษที่พี่เคยสรุปไปให้ไหม พบว่ามันเป็นนะครับข้อนี้เป็นนะเพราะว่าข้อนี้เป็น Simple Harmonic รูปแบบการแกว่งเป็นกรวยครับ ใช่ป่ะการแกว่งเป็นกรวย พี่พิสูจน์ให้ใหม่นะครับ การแกว่งเป็นกรวยเนี่ย เราก็คิดตามนี้ใช่ป่ะครับก็คือ มีแรง T ใช่ป่ะ ถ้า ระยะนี้เป็นเซตาแล้วก็ยาวทั้งหมดยาว L T เราก็แตก T ออกเป็น2แกนใช่ป่ะครับเป็น T cos เซตาเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมเซตามุมนี้ก็ต้องเป็นมุมเซตาด้วยแล้วก็เป็น T sin เซตาแล้วก็ไป mg จะพบว่าแกนเนี้ย แกน y ตัวเนี้ยมันสมดุล ใช่ป่ะเพราะว่าไม่มีการเคลื่อนที่ในแกน y เปรียบเสมือนหยุดนิ่งซิกมา fy เป็น0แรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นคือ t cos theta จับเท่ากับแรงลงแรงลงคือ mg จบเป็นสมการหนึ่ง แต่สมการในแนวแกน x เนี่ยจะพบว่ามันเป็นสมการ t sin theta เนี่ยก่อให้เกิด การเคลื่อนที่แบบวงกลมใช่ป่ะครับ ดังนั้นจะได้ว่า t sin จะได้ว่าซิกมา f เท่ากับ ma นะครับ แล้วก็ t sin theta จะเท่ากับ ma a คือ v กำลังสองส่วน r ซึ่ง v กำลังสองส่วน r พี่แทน v เท่ากับโอเมก้า r ไปพี่จะได้ว่า t sin theta เท่ากับ m โอเมก้ากำลังสอง r โดย r คือ amplitude นะครับ ดังนั้นเนี่ย จะได้ว่า t sin theta จะพบว่า sin theta คืออะไร sin theta คือระยะตรงนี้ใช่ป่ะครับ r ส่วน l r คือระยะตรงข้ามมุมเซตา l คือระยะตรงข้ามมุมฉาก ดังนั้น sin theta คือ r ส่วน l r ส่วน l เท่ากับ m โอเมก้า square r จึงได้ t เท่ากับ m โอเมก้า square ย้าย l ขึ้นไป ต่อไปครับ t คือความตึงเชือก เราไม่ต้องการความตึงเชือกในสูตรของเรา เรา กำจัดโดยการเอาสมการที่ 1 ตั้งแล้วหารด้วยสมการที่ 2 จะได้อะไรครับ 1 ตั้งก็คือ t เท่ากับ m โอเมก้ากำลังสอง l หารด้วยสมการที่ 2 คือ t cos theta แล้วก็ mg t ตัด t m ตัด m เราไม่ต้องการโอเมก้าครับเราต้องการคาบดังนั้นเราแทนด้วยโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t ดังนั้นจะได้ว่า 1 ส่วน cos เซตาเท่ากับ2พายส่วน t ยกกำลังสองคูณด้วย l ส่วนด้วย g จึงเป็นที่มาครับว่า t จะเท่ากับ2พาย root l cos เซตาส่วนด้วย g ตรงนี้คือที่มา ดังนั้นเนี่ยจะพบว่าถ้าวัตถุเนี่ย มีระยะ L cos เซตาเนี่ยที่เท่ากัน ถ้าลูกตุ้มนาฬิกา ถ้าลูกตุ้มที่แกว่งแบบกรวยเนี่ยมีระยะ L cos เซตาเนี่ยเท่ากัน ค่า t ก็จะเท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นเราลองมาดูครับว่า L cos เซตาคือช่วงไหน ถ้าตรงนี้คือความยาว L แน่นอนว่า L cos เซตาก็คือความยาวที่วัดจาก จุดสูงสุดมาถึงจุดที่ ทำการแกว่งใช่ป่ะวัดตามแนวดิ่งระยะนี้คือ L cos เซตาแต่ว่าจากรูปเนี่ย จะเห็นได้ว่าเมื่อพี่วาดรูปมาแล้วเนี่ย ระยะ L cos เซตา ของ ทั้งก้อน A และก้อน B มันเป็นไงครับ มันเท่ากัน L cos theta เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าการแกว่งกรวยเนี่ย t เท่ากับ2 พาย root L cos theta ส่วน g ทั้งก้อน A และก้อน B แน่นอน2พายเป็นค่าคงที่เท่ากัน ค่า g เป็นค่าคงที่เท่ากัน แต่ L cos theta ก็ด้านเท่ากันอีก ดังนั้นจึงได้ว่าอะไรครับ TA ก็เท่ากับ TB ใช่ป่ะ แต่เขาไม่ต้องการ TA กับ TB เขาต้องการโอเมก้า B ต่อโอเมก้า A แต่โอเมก้าคืออะไรครับ โอเมก้าคือ2พายส่วน t ใช่ป่ะ2พายส่วน TA 2พาย2พายส่วน TA นะครับ ดังนั้นจะได้ว่าโอเมก้า B ต่อโอเมก้า A คืออะไรครับ คือ2พายส่วน TB หารด้วย2พายส่วน TA ก็คือ TA หารด้วย TB ใช่ป่ะ โอเมก้า B ส่วนโอเมก้า A คือ TA หารด้วย TB ซึ่งก้อนทั้งสองก้อนเนี่ยมันเท่ากัน TA เท่ากับ TB เท่ากับ 1 ดังนั้นจึงได้ว่าโอเมก้า B ต่อโอเมก้า A เป็น 1 ก็เป็นคำตอบนะครับสำหรับข้อนี้ โอเค ข้อนี้นะครับก็เป็นสมการ Simple Harmonic ในรูปแบบการแกว่งกรวยที่นิยมเอามาออกข้อสอบนะครับ ก็แต่ว่านิยมน้อยกว่าการแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกากับการแกว่งแบบสปริงแหละ แต่ว่าก็ให้น้องจำไว้ให้ดี โดยบทพิสูจน์พี่ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเซตาเนี่ยคือมุมที่กระทำต่อแนวดิ่ง จะพบว่ากรวยที่มีระยะวัดจากจุดสูงสุดถึงจุดที่แกว่งเนี่ยคือระยะ L cos theta เนี่ยเท่ากันเนี่ยค่า t จะเท่ากัน จากรูปเนี้ยมันเท่ากัน t ก็เท่ากันใช่ป่ะครับ จากรูปเนี้ย t L cos theta เท่ากัน t เท่ากัน พอ t เท่ากันปุ๊บโอเมก้าเท่ากันทันทีนะครับ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ตอบโอเมก้า b ต่อโอเมก้า a เป็น1 ต่อ 1 ครับ